อ่า
ขึ้นยอมจบเจือไหม
จำลองจำลอง
เออ
เอ้ย
จำลอง
ว่า
จำลอง
เหตุการณ์
ไร
จำลองมึงคือหาอย่างนี้
เออ
อ่า
โอ้
วันนี้วันนี้เชิงแล้วบ่
ไม่ได้เชิงเลยว่ะ
จำลองเหตุการณ์
เออทาง
เอ้าไก่ตายว่าบ่สิงนะ
เออ
บ่สิง
ยังยังยัง
ฮะ
นอนดิ
มันนอนบ่
มันนอน
นอนไม่ใช่ตาย
เบิ่งอยู่ เบิ่งอยู่อ่ะ
นอนพี่นอนแต่แข้ง
แม่นบ่ เบิ่งดูว่าเขาเบิ่งดูว่าบ่สิง
คือเปียกอ่ะ
คือขุดขุดจูดอยู่
ตายตายกูบอก
เนาะ
เหลือตายมันเชื่อใจนอนคือนอนทางนั้นยัง
เนี่ยนะ
งูบ่
อย่าไปใกล้เลยงูน่ะ
ยังงูบ่งูกัดไปบ่
เออ อย่าไปจับเลยงูนั่น
เราจะไม่ได้
โอ้ยเนาะ จะเป็นงูยังไงวะ
เอาน้ำเด้อเอาน้ำ
ระยะแท้นี่
ล้างล้างมันออกมาพี่จะจะ
เอามาใกล้เด้อ
แม่นบ่มันยังมันยังเขาจะเตรียมเล่นได้มันยังเนาะ เขาจะเตรียมเล่น
โอ้ยงูอยู่ดินะโอ้ย
โอ้ยไม่ดี เฮ้ย
กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะ หรือว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวชาลี ชาเนล อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันคือเก่าเนาะ อ่ามื้อนี้ก็แวะเยี่ยมมาเยี่ยมมายามถามไทยเนาะอ่า อยู่ที่ อ่าณบ้านเฮือนซานดินดอนตอนหญ้าของบ่าวสิงห์เด้อพี่น้องเด้อเนาะทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็อาจสิคิดฮอดคิดถึงเนาะทางบ่าวสิงห์เนาะพี่น้องเอ้ย อ่าก็เฮาก็ สิมาอัปเดตเนาะอ่าห้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตั้งแต่ อ่าแอมหัวอ่าเข้าตานางหรือว่าเข้าตาข่ายเนาะก็ได้ยังบ่ได้เข้ามาอัปเดตถามไทยทางบ่าวสิงห์เนาะแล้วก็ห้องน้ำเลยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกฝนรินเนาะอ่าอยู่ทางประเทศไทยฝนตกอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เห็นทางอ่าข่าวเนาะว่าพายุเข้าคือกันพี่น้องเนาะทางไทยก็ได้เนาะ อ่าจังใดก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อเนาะขับอ่ารถเนาะขับขี่ อย่างอ่าตลอดปลอดภัยเนาะ อ่า มื้อนี้ก็ อ่ามา นำกันสองคนคือเก่าพี่น้องเนาะกับบ่แซน คือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็สิอ่า สิลงไปถ่ายอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะอันห้องน้ำหรือว่าเฮือนครัวของบ่าวสิงในมื้อนี้เนาะว่าทางพอสร้างเฮ็ดไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะพี่น้องเนาะว่าอะไรก็สิยืดสิยาวพอสมควรเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางบ่าวสิงกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ หืม
สบายดี
สวัสดีครับ อืมฝนตกแห้งบ่ทางบ้านนี่
บ่แห้ง
บ่แห้งปานใดบ่
เฮ็ดเฮ็ดคุมื้อเช้าหาก็ตื่นแต่มื้อนี้
เออ ได้แล้วบ่ดำไร่ดำนา
อือยังเหลือแต่ตะกะ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดี
<laughs> เออๆๆเนาะมา
เนี่ย ยังหลุดคอ
มาพ่อเจ้าไปไส
เราจักเลยไปใส่
เข้าไปในบ้านบ่อืม ไปธุระเนาะ
แม่
อืมๆๆพ่อจะมาเฮ็ดเวียกบ่มื้อนี้
อืมมาเฮ็ดเวียก
อื
จับ
มไวดีเนาะ
หลา หลาจับสอบ
ไวดีนี่
ไปเลยติวอยู่นักเรียน
อืม หือ
บักเรื่องจะ
บ่ถึงบ่ ไวอยู่เด้นี่สองสามมื้อนึงแล้วแหละแล้วแหละ อ๋อ <laughs> อืมมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า บรรยากาศตกฝนริน มีไผแหน่เข้ามาช่วงนี้
บ่มี
บ่มีบ่ อืม อืมๆๆ
มีมีแต่จะบุญ
หือ
มีแต่จะบุญบ้านบ้านนา
จะ มีแต่สมุนบ้านนา
อืม
เออ อาๆๆเพิ่นเข้ามาวานนี้บ่หำ
อืม
อืม อืมๆๆ
จางคนหนึ่ง
อืม ไปเบิ่งห้องน้ำก่อนเด้อ เดี๋ยวบ่าวเบิ่งห้องน้ำก่อนเด้อหำเด้อ เดี๋ยวเพิ่นเอาให้เนาะป๊าตกฝนริน
เจอจะบัวเพิ่มเนาะ
สวัสดีบ่สิ
อันนี้อันนี้ว่าพอทอน้ำนะลงแล้วบ่
แม่น โอ้เอาบ่มีของงอเลยว่าเจ๊เอาแบบนี้ฮะ
โอ
กับมันบ่นั่นพอปานใดดอกเนาะ
้
มันบ่
มันก็สิไหลบัดตัวนี้ได้เฉพาะน้ำพวกนี้ได้มันก็ไหลผ่านเลยแม่นบ่
บ่ฮะ เออตัวตัวใดมันบ่ลงก็หันเพราะว่าเฮาบ่จังแอมสุดเพราะว่า ก็เฮาไล่ใส่สังกะสีนะ มัน
ให้มันพอดีรถอ่ะเนาะเนาะ
แม่นแม่น เพราะว่ามันพื้นมันบ่ปัญหาดอกบ่เฮ็ดได้เลย
อืมตึๆๆๆ
เพราะว่าเฮาเอาลงไปมันก็เหี่ยนขึ้นซื่อๆได้
อ
อืมมันืก็
ม
อันนี้อันนั้นนี่กัดอ่ะมันก็สิเหียนไปเลยเนาะ
แม่น แล้วเฮาเอาผู้ดีสำนี้เอาเพราะว่า มันบ่พอเห็นดอก
สิ ลองนั่งด้วย เออ
ขึ้นเบิ่งขึ้นขึ้นออก
เสิร์ฟๆดูบ่สิง
เออยังก็เพื่อนยังก็
ออกล่างออกล่างล่าง
ฮะ
ย้ำออกเจ้าเจ้ามา
เพื่อนยังก็ว่า อ่า
ขึ้นยอมจบเจือไหม
จำลองจำลอง
เออ
เอ้ย
จำลองเหตุการณ์
จำลองจำลองมึงคือหายไปสิ
แบบไหน เออ
อ่า
โอ้
วันนี้วันนี้เชิงแล้วบ่
ไปดีเชิงเลยบ่
จำลองเหตุการณ์
เออคักบ่
เบิ่งได้จะพาให้มันออกได้จำลองสิได้
<laughs>
อย่าให้มันหย่อนออกได้
บัดนี้นะยุงสิบ่กัดบัดนี้เนาะ
เออ เออครั้งแรกครั้งแรกอย่าไปลองเนาะ
<laughs>
เบิ่งเอาแทงกับสิจำลองมันคือกันเด้
อ้าวบ่เชียงอยากจำลองกันบ่
โอ้ต้องจำลองมันก่อนได้เนาะ อ้าตัว
แล้วเอาไปบ่ส่งคนที่นี่
โอ้ยเนาะ <laughs> ไม่ได้เป็นไรหรอกเนาะ
คักแล้วคักแล้วบัดนี้
เออ
โอ้
อืมลองกันเนาะ ไปไป พอดีตั้งเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งออกไปเบิ่งข้างนอกก่อน
อืม ไปนอกเนาะ
กว้างเติบได้นี่พี่น้องเลยเนาะ
โอ้ความนอก
โอ้ทางนี้เฮือนครัวเนาะ เออเจาะเจาะท่อล่วงลงนี่เลยนะพ่อเนาะ
แม่น
เออลงนี่เลย
เพราะว่าเอาเส้นแล่นไปลงมันเด้
อืม
มันไม่หนาฮะ
อืมอืมพี่น้องเอ้ยโอ้
ตัวมันออกมันติด
เออ
งามเลย
คัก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 บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มาแล้วก็มันแล้วไว้แต่ว่าแล้วไว้แบบนี้เนาะมันจะแหละมันจะสะดวกเลยมันจะได้ใช้ไว้ อันนี้ก็เฮือนครัวนี่เนาะ เออเฮือนครัวก็ มานี้พี่น้องเลยเนาะ
เทพื้นเลยจักมือแล้วพ่อ
อืมตอนแรกมือมือซื้อนี้
มื้อซืนนี่เนาะ
แม่นวาดนี่ก็มัน
เออ
มันบ่อยากแห้งบ่พื้นมันหนาเนาะเอาเต็มไม้
อีกอย่างหนึ่งมันก็มันมันบ่แดดเนาะ
เออ
มันก็สิมันครึ้มๆแหน่
บ่แดดก็แม่น
พอตัวนี้ก็
แต่พื้นมันหนามันก็น้ำแห้ง
อ
พอตัวนี้ลงนี้เนาะ
ืม
เพื่อนไม้เด้
พอตัวนี้ลงลงตัวนี้เนาะน้ำไหลลงตัวนี้ เวลาเขาล่างล่าง
ยังมองแม่ทางลังบ่น้ำเต็มไปเลย
พอน้ำมันไหลมันก็จะไหลลงไปนี่
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้น้ำใสข้างนอกสิ
อืม
โอ้ตัว
เจ้าเราปล่อย
เห็นบ่น้ำกอกมันจังใสนะ
ปล่อยปลาดุกนำบ่จักเนาะ
มันเพราะว่าน้ำมันมันเป็นน้ำหินเนาะ
อืม
โอ้พี่น้องเลยเนาะ
แล้ว
อ๋อตัว เรียบร้อยไปแล้วเนาะ พอน้ำเสียน้ำยังถือว่าลงมีคนเลยพี่น้องเลย เนาะ ลงนี่แล้วก็ไหลลงไปนั่นเนาะ
หลากหลาย
มันมาอยู่
อืม
สังกะสีนี่ พออยู่บ่พอ พออยู่เนาะ อันนี้เทได้มันได้แค่นี้
นี่เลิกมันซื้อนี่ ร้านตอนเช้ามันเฮ็ดบ่ได้มันนาแล้วมัน
อืม อันนี้มันยังมันยังบ่ทันได้แห้งคักเนาะมัน
เด็กจังซี่
มันบ่แห้งคักแล้วเฮาเหยียบมันสิเป็นห้อยเป็นหยังบ่ดีโอ้
ได้แข็ง เอ่ อ
เอ้าไก่ตายบ่บ่สิงนะ
ฮะ
เออ
บ่สิง
ยังยังยัง
ฮะ
นอนเด้
มันนอนบ่
มันนอน
นอนไม่ใช่ตาย
ลงอยู่ ลงอยู่อ่ะ
นอนนี่นอนแต่แข้ง
แม่นบ่ เบิ่งดูว่าเขาเบิ่งดูว่าบ่สิง
คือเปียกเลย
คือขุดขุดจูดอยู่
ตายตายเพราะว่า
เนาะ
บ่เหลือตายมันจะไก่นอนมันสินอนทางนั้นไก่นี่สินอนทางแข้ง
ไก่นอน
โอ้มันเหงาเด้อน่ะ
มันมันช็อกได้ฮะออกมาไว้นอกพี่ว่าสิ
ออกไปนอกบ่สิง
โอ้คงบ่ได้นั่นเพราะสิปล่อยให้มันหัวอ้อมนะ
เอ่อ
มันบ่ได้ถึกแดดถึกนายมันตาย
มันเป็นเปี้ย
มันเป็นเปี้ยเด้
แล้ว
ตึกขังเนาะ
อืมใช่อ่ะ
แม่นอยู่ได้กินข้าว
ฮะ
มันย่างบ่ได้แล้ว ขาจนแข็งแล้ว
เออ
โอ้
มันจองแหละมันคือเปียกอ่ะ
เออมันจะ
มันหนาวเด้มันถึกเปียกถึกฝนหยัง
จะ
ว่ามันคือเปียกว่าจริง
เด้
คนพระจะบอก บ่ว่าแล้ว
บ่มันคือเปียกตัวเดียวนะ
มันยัง
เนี่ยนะ
งูบ่
อย่าไปใกล้เลยงูน่ะ
เออ
ยังงูบ่งูกัดไปบ่
เออ อย่าไปจับเลยงูนั่น
จะบุญได้
โอ้ยเนาะ จะเป็นงูยังไงวะ
เอาน้ำเด้อเอาน้ำ
ระยะแท้นี่
ล้างล้างมันออกมาพี่จะจะ
เอามาใกล้เด้อ
แม่นบ่มันยังมันยังเขาจะเตรียมเล่นได้มันยังเนาะ เขาจะเตรียมเล่น
โอ้ยงูอยู่ดินะโอ้ย
โอ้ยไม่ดี
นะ
เฮ้ย
ดึงออกมาพี่ที่ ป้านะดึงออกมาทางพี่ทางนอก
เอางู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 แต่เนี้ยงูงูยังงูยังก่อน
งูแต่แฮบ่
งูแต่แห เออจ้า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 เขาจะเล่นได้บัดนี้
<laughs> ก็สิเล่น ไส
ดึกกองมาก
งูมากัดไก่บ่มันชนผลซื่อแล้ววะเนาะ
โอ้ยงูแต่แหงงูนั่นกับไก่ดอก
อืมเขาว่างูมันนั่นกัดอยู่เนาะงูงูเห่างูหยัง
กินปูกินปลาไปกันว่าเอองูกัดไก่นี่งูที่โก้งูเห่า
อืม แต่งูเห่านี่แม่นอยู่
มันมักอยู่แล้ว
บอกเพิ่นปล่อยอยู่พี่น้อยเพิ่นน่ะบ่ปล่อยเนาะ
อืม
ถ้าเฮาสิไปปล่อยก็ถ้ามันไปที่ก็จักหน่อยก็เฮาสิไปโทษอีกแล้ว
อืม เนี่ยเอานี่นะ
เออเจ้าของเราบ่ปล่อยเนาะ
เอาเอาตะนางนี่ไปแอ้มกันประตูไว้ก็ก็ปล่อยออกว่าสิไง
เออ
มันจังมันจังบ่เป็นเปี้ยเป็นรอย
นี่เอาเอาตะนางนี่ไปพื้อไว้
แต่เกาะมันสิ
อ่ะ
เออตะปูตอกตอกแล้วก็เกาะใส่เลย
ลองอยู่ เอ้าบ่ตกนี่
เออ
ไปเกาะส่วนใดส่วนหนึ่งก่อนนะกะเฮาก็ห้ำๆๆไว้ก่อน
เฮามันเฮาขังไว้ตลอดมันเหงาเนาะ
บ่อันเรื่องประตูน่ะได้ยินว่าทาง อ่าผู้เพิ่นมามื้อนั้นเด้เพิ่นว่าสิมาเฮ็ดให้เสียนะบ่ประตูน่ะ
อืม
พอได้ยินทางแม่เพิ่นบอกว่าแต่ว่าประตูเพิ่นสิเฮ็ดให้ว่าซั่นนะ ทางเพิ่นก็ แต่รอเบิ่งว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดให้มื้อใด แต่ว่าข้อไก่กับ เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาว่าเขาว่าเฮ็ดนี่ก็เฮาเฮ็ดหม้องใดเพิ่นว่านะก็เฮ็ดยากคือเราเนาะ
หลังห้องน้ำเนาะ
แต่ว่าเฮาเฮาเอา อันนั้นมาใส่ก่อน
พามันติดแล้วล่ะ
อ่ะ มันก็ได้อยู่มันก็พวกหนึงเด้นี่
ได้แล้วยาวสุด
อ่า มันก็พอดีมันอยู่ช่องนี่เนาะเออพอดีเด้
เบื้องนั้นก็มันเป็นตะนางกั้นกันเนาะ
ว่าปิดฝาแล้วเฮาก็เอาไม้เอาไม้ตีได้ตีได้ก็ถือว่า
อ่า
มันก็ มันก็ไหลไปเลยสอดใส่พื้นนี่เลยนี่ได้แอมไปสองข้างนึงเนาะว่าเนาะ
อืมมุง พู้นแหล้ว ไหลลงพู้นแหล้วเนาะ
อ่าได้แอม
แอมไปสองทางนี้ก็พาห้องน้ำมัน
อ่า
อืม
ไผอยากก็ซื้อมาประมาณจัก สามสามสิบไผบ่ฮอดจำจัก
อันสองตัวก็ไล่เบิ่งห่อห่างก็บ่เกินเศร้าหาเส้นเนาะ
เอาสามสิบไผเอาซั่นนะ
อืม
เนาะ
อืม
เกิดมันเรื่องเอาเอาสองตัวเด้
อืม
สามสิบไผ
โอ้เลยตายแล้วสิงเอ้ยไก่เจ้า
มาที่เป็นเสากับบ่ยาก
เจ้าบ่ได้เบิ่งบ่เช้านี่
เอ่อเกลืออยู่นะ
หึ
อากาศมันตรงหมดเลยที่ว่า
มันหากระซอกมื้อเช้านี่บ่
มันตรงตรงเลยเนาะ
เออ
เอาไม้มา
อื
อากาศปุ๊บปุ๊บแล้วก็เฮ็ดอยู่ลงไปก็มีแต่ใ
ม
เออผม
ส่ข้าวแล้วก็แล้วเลยมุงเลยบัดนี้เนาะมันบ่ได้ยากใส่เสามัน
เออข้าวไปเด้ไม่
อืมพี่น้องเอ้ย
บ่ได้
ไม่เส้นมันโตแนบตุกแต่ก่อนนะตีลง
เออ เออแม่นๆมันแล้วนี่ขอ
อื
ไป
ทาแล้วหมดนี่
ม
ซื้อตะปูน้อยมามันยึด
เพราะว่ามันก็ได้มันก็เป็นท่อเก็บของอัน
เออ
ส้วมอยู่แล้วเนาะ
มันบ่ได้ชมใช้มันใช่จ้ะ
อืม
ให้ไก่ชมใช้จ้ะ
อืม
อืม
วันนี้ซื้อตะปูน้อยประมาณสามเส้นมาแล้วก็ ตอกแป๊กแป๊กแป๊กแค่นั้นมันโลดมันบ่ยากตอกบ่ยากเอาตอกมามัด
อื ม แม่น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 เนาะ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าเราฝนตกเด้
ว่าเนาะ อธิบายอยู่ในเฮือนโฮมๆไปเด้เนาะอธิบายอยู่ในนอกโฟนโอ้ยเปียกเด้ <laughs>
เออถูกคักอยู่เนาะอันนี้ก็
เออ พอดีนะพอดีงาม
เราสิไปออกมาข้างนอกนำบ่
อืม มื้อนี้สิแอมทางไหนพอซะมื้อนี้
นะ
สิแอมทางนี้บ่บัดนี้
บ่แล้วแอมมันจอดกันแล้วมันทันได้จอดได้ฮะเออบ่ทันได้ตัดอันนั้นซื่อๆ
มื้อนี้เนาะ เออแผ่นหนึ่งพอดีนะแม่นบ่
เออแผ่นโง่ไปหั่นดิ
งามพี่น้องเนาะ
เออ
เฮ็ดแบบซี่ก็ง่ายเลยห้องน้ำก็เนาะ
ไวไวเด้เนาะไวแล้วก็ทันใช้ทันหยังนะ
บ่ได้ ต่อบ่ได้มีแต่เอาตั้งเสาขึ้นแล้วนะ
โอ้เวียดมาหาเงินบ้านเฮามันเฮือนไม่ใช่ มันมีแต่แอมสังกะสีมันคนเงินเมื่อแม่นว่า
เนาะ
ลาวเฮานี่แหละมันยากบ่ว่ามีวิเออมีแต่จะเบิดเงินนำบ่อนอยู่แล้วแล้วบาดเฮ็ดหยังบ่ได้
เอาก่อสิ
อืม
เวียดมันแอมสังกะสีมุงสังกะสีมันเอาแต่เงิน
แม่นเด้ เห็นบ่อัน
เป็นห้องน้ำเนาะเอาบ่ได้
เห็นบ่ร้านของร้านค้าเนาะร้านค้าเวียดน่ะเนาะสังกะสีเต็บ
เออ
เออ
ตอกปอกๆๆไปซื่อ
คันมันก็หลังคากับพื้นเท่านั้นก็เหมาะเนาะขามันนี่ก็เอาแห้งอยู่ก็
แม่น
เออ
แล้วกันดูก็นี่เด้
อืม
เอาก็บ่ได้ก็เป็นห้องน้ำได้หั่นน่ะเนาะ มันบ่ยากนี่
โอ้ ถ้ามันสั้นนี่นี่มันก็นานดอกได้ ก็แม่นว่า
เออ
<clears throat> เฮาล้างคันว่า ว่าคันว่ามีน้ำเปื้อนอยู่ในขอบเถอะ เหียนไว้
อ๋อเพื่ออันส้นมันน่ะบ่
หมอนี่ แม่นแม่
อืม
นี่เห็นเขาเฮ็ดบ่อนโรงงานนี่ บ่อนเขาปล่อยของน้ำเปื้อนไปบ่ได้ถึงอันนี้แต่มันเท่าขึ้นมาบ่รู้จัก
อืม อายมันเด้
แม่น
อายอายความชื้นมันก็มันก็เหี้ยนคือเก่าแม่นบ่
เออ เฮียนเขา
อืม
แต่ว่าหลายปีบ่บ่
เฮียนคือเก่า ห้วยใส่ฮะก็สามปีนึง <coughs> คานเหล็กยังหักเลย
ฮะ อ่าคันคือว่าโลซิ่งอะเออตัวนี้อะล้นเนาะตัวนี้เนาะ
เออเหิงอยู่หมอนี่ก็
โลซิ่งเนาะ
พอรู้สิ่งมันมันเคลือบหลาย
อ่ามันมันก็สิทนกว่า
ห้วยคำว่ามันแม่นว่ารถพาห้องน้ำก่อนเอาราคาก็ยัน
อืม
ยันบ่สู้เอาโลซิ่งมาเฮ็ดอย่างนี้กว่าไปจ้ะ
โลซิ่งนี่มัน
เออ
อ่า
ก็หน่อยโดนรั่วเนาะ
อย่าสังกะสีสิบบาทนะ
นั่นเด้อ
จับกับมันเฮ็ด
โอ้เนาะใส่เข้าไปดูเนาะ
เห็นแมวอยู่หน้านี่เฮาเฮ็ดซ้ำเอาสังกะสี
ได้หักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ อาตู้พี่น้องเอ้ยห้องน้ำบ่สิงพี่
มัน ระดับนี้เลย
ระดับอยู่พื้นเนาะ
น้องเอ้ยเนาะ
มันขึ้น
อ่าหักแล้วหักแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
มันขึ้นนั่นไปขึ้นลงไป
อืมแล้วเอาหลอดไฟมาติดที่นี่มัน
ใส่
หลอดไฟโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องเนาะ
มันก็มาแอมเช้านี้
ส่วนนี้ก็
ลงไปกินข้าวแล้วจะปูเบิด
อ่าหรือว่าติดใช้แจแล้วก็
กินข้าวแล้วรอไปที่ตะปู
โอเคเนาะพี่น้องเอ้ย
อะไรน่ะจ้ะยังยังนั่นอยู่
อ่า
เดี๋ยวเอาเงินส่วนเจ้าให้
งามเลยเนาะ แต่ห้องน้ำมันก๊อกน้ำแล้วก็เพื่อเราบ่ได้
อ๋อ
เพราะว่า
ใช้ก็เอามาใช้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะมาใช้
เมื่อก่อนมันคือตะปูแปดกับน็อตเขียว
อ่าพอได้ใช้เนาะกลางค่ำกลางคืน
โอ้บ่พอแล้วเอาเงินไปซื้อเลย
มันคือนั่นอยู่แบบนี้เนาะก็
ของห้องน้ำเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
คือหัวแล้วแบบนี้เนาะ
อ๋อบรรยากาศฝนพี่
คือแล้วเป็น
ตอนนี้ก็อัดนี่เลยก็เบิดแล้วใส่หม้อแล้วก็
น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศก็ อ่าคือว่าแหละเนาะเข้าหน้าฟ้าหน้าฝนแน่
ตีน
เออแล้วเนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงนี้ก็ได้ข่าวว่าพายุเข้าแน่พี่น้องเอ้ย อา
พอดีคันคันมาไล่ไปคันมันสูงมันก็พระ
เด้อ
พอดี
อืมๆๆ
งานคือคือมันก็พักนะครับ
คักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้
เออมาอัปเดตกันก่อนว่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้เข้ามาสองมื้อเนาะเอากะ
เบิ่งนี่ ปาเด้อ
เออเอองามคักเป็นหยังงามพอดีครับ
หมุดทะม้อยอยู่เนาะ นั่งเหงาแท้บ่สิงนี่บ่เสียใจใกล้ตายบ่ <laughs>
แล้วนี่เอาไว้เนาะ
อืมโอ้โจโจอยู่พี่น้องเนาะต้มยังซะนี่กินแล้วว่าข้าวมื้อนี้ถ้าได้กินบ่หากหุงกินนี่บ่
อืมไหลมาแล้วเนาะ
โอ้กำลังฟด
มือเนาะ
อ่า
เพราะว่าเฮามุ่งหลังคาล่ะเฮามาเฮ็ดน้ำหลังกันแล้วเนาะ
อืมอืม บ่ได้ไปการกบบ่คืนนี้
ก็แล้วอยู่
บ่ได้การกบบ่
ไม่ไม่
เออ
ฝนตกก็เฮ็ดได้
อืมๆบ่ได้ไปเนาะ
เพราะว่าเฮามุ่งหลังคาก่อนเนี่ยเนาะ
อื
มุ่งหลังคาก่อนเนี่ยฝนตกก็ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดอยู่แล้วนี่
ม
ได้อยู่เฮาอยู่
บ่ไปไกลการกบติตรงแฮงบ่จังมัน
มาตก
ธรรมดาส่ำนี้บ่อื
ฝนตกเด้ตอนเช้า
ม อืมๆไก่ก็มีแต่เอาตะนางนั่นตอกตะปูใส่ใส่อันลักนะว่าสิไง
ตกแห้ง
บ่ได้บ่ได้ยินน้ำได้บ่
ตอกแล้วเกาะดึงมาใส่แล้วก็ปล่อยมัน มันเดี๋ยวมันสิตายคือเกิดตัวนี้เด้อมันถึกภาคเด้เบิ่งเด้อ
เอาบันบันน้ำได้พอก็หลายแต่อยู่บ่
บ่แม่น
กระเดวกระเดวกระเดวอยู่มันเหงาเด้ถึกคางลาย
โอ้ยเนาะ
บ่ได้ไปใส่ยืนอยู่แต่หม้องเก่า
ว่า บ่ได้ใช้กำลังบ่ได้เนาะ
<laughs>
บ่ได้เป็ด
ฮะ
บ่ได้เป็ดน้อย
แล้วจ้ะเนาะ
เป็ดน้อยให้เป็ดน้อยตัวน่ะ
ฮะ
แม่ตัวอยู่ไสหำ
เนี่ย
อยู่เฮือนบ่
อันนั้นก็ตายบ่ได้หลาย
เออ ตายคือกันอืมอืมอืมพี่น้องเอ้ย
พอพอดีก็พอดีเลยบ่
อ่า
พอดีเลยบ่
ไปได้เฮาหน้ามองได้แล้วก็ปลูกเนาะบัดนี้ปลูกปลูกหน่อหมกหน่อไม้บัดนี้อ่าคือว่ามื้อนี้ลิ้นหมดมื้อเลยมื้อนี้
ตอนนั้นตอนนั้นน่ะเขาเป็นผู้ให้
เออปลาตัวใครแต่ว่าฝนบ่อ่าตกแรงพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะเพราะว่าพอได้ลิ้นพอชุ่มๆเย็นๆนอนแบบบ่ได้ม่วนเนาะอืมอือๆ
เอาอาการสีมากกะที่ได้ตีขอบตีประตูให้ประตูคือเก่า
ต้มข้าวสิกินข้าวยังบัดนี้แนวกลับมันได้บ่สิมีแล้วบ่
นั่ง
บ่ว่าต้มไข่อีกไข่ยังเบิดเด้อบ่ไข่ยังยังอยู่บ่
เดี๋ยวจะผูกแล้วเนาะ
บ่สิ
ผมยึด
ไข่ยังบ่ไข่
เบิ่ง
ยังบ่ได้เบิ่งอืมกินข้าวยังแต่แต่ละมื้อนี่
ว่าบ้างเนาะ
อ่าลวกนี่
ลวกหมี่เออข้าวกับลวกหมี่แต่ละมื้อนี่เออเออๆๆ
เดี๋ยวเฮาเฮาจะเนาะ
มีไผแหน่เข้ามาหาช่วงนี้
อ่ายังบ่มี
ยังบ่มีอืมตั้งแต่มื้อซุข้อยมาพู้นบ่อืม
เนาะ
อือๆๆยังบ่มีเนาะพี่น้องเอ้ยอา
สบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดีครับ <laughs> อืมอืมอืม
เขาสร้างห้องน้ำคนปกติอะไรเนี่ยมันห้องน้ำผู้เดียว ตามธรรมดามันสิบ่ฮอดสองเมตรเนาะ
แล้วของแล้วพี่น้องเอ้ย
ดี
แล้วพี่น้องเอ้ย ทางคือบ่ตรงน้ำใช่บ่สิทางนี่
ตึกบ่มีห้องอาบ เขาไล่ใส่ว่ากันอยากอาบในนี้เนาะ
หักปวบไปบ่
ตั้งนี้
อ่าปวดเนี่ย
อาบแล้วมันก็ไหลลงหัวเลยเพราะว่าเขากวาดปูนแล้วมันเข้ามันน้ำมันไหลออกมาห้องอยู่ตรงวางนั่นนะ
เออว่าตรงน้ำ ตรงน้ำตรงใน อืม
มันมาฝากเป็นมันก็ไม่
ลมลมอืม ลมเข้า อ่าเด้อ
บ่ อืมบ่ได้เขากวาด
น้ำแต่ว่าบ่ดีดอกมันมันมันบ่ว่าอยู่ว่า มันบ่ว่าอยู่เพื่อนเนาะ บ่ได้คือว่าทางเฮาใช้หลายบ่ได้ใส่
อืม
เนาะ
น้ำใจเนาะ น้ำใจแต่มันมันล่างง่ายมันจะ
คือว่าใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้องเนาะห้องน้ำห้องในเนาะ สาธุเอาเลย
เออ เออมันก็โอเคนะนี่ก็มันก็ของน้ำมานี่ก็
อ่าเริ่มแห้งแล้วพี่น้องเนาะฝนก็ได้เนาะ อ่ะสำหรับพี่น้องเนาะสำหรับเกมนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าผิดพลาดประการใดเนาะขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุกูสู่คนพี่น้องเนาะคำว่าคำจาใดทางบ่สดีเนาะอ่าว่าบ่ม่วนนอนฮูเนาะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านเนาะ อ่ามื้อนี้เนาะก็สิได้ขอจบคลิปไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้แน่เนาะและบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาลำลาไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัวถือว่าห้องน้ำบ่สิงกะ อ่าใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้องเนาะมาได้ครึ่งทางแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเดี๋ยวก็ สิได้ใช้งานแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัว ไปซะพี่น้องเนาะว่าแล้วก็เงียบยาวเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ ก็ขอบคุณทางอ่าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าทางผู้รักผู้ใหญ่ใจดี เด้อทุกๆท่านเด้อเนาะที่เข้ามารับชมคลิปช่องทางบ่สดีในมื้อนี้เนาะขออยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ดังปรารถนาเนาะหรือว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะอายุมั่นขวัญยืนขวัญยืนเนาะ เอาสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำบายดี